สวัสดีค่ะ ร้านกรค่ะ
สวัสดีครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ อยู่คลอง 1นะครับ หลังฟิวเจอร์นะครับ
มี
เดี๋ยวที่ เดี๋ยว ออกจากฟิวเจอร์มาชิดเข้าซ้ายเข้าคลอง ยูเทิร์นแรกนะครับยูเทิร์นแรกมองขวามือจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆเลยนะครับ อันนั้นคือหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านอะไรลูก
หมู่บ้าน JSP
หมู่บ้านชื่อ JSP นะครับคลอง 1 นะครับ
คลองแดงค่ะ
สำหรับลูกค้าใหม่ๆนะครับ ผมมีหลายช่องทางให้ลูกค้าได้ดูนะครับ มีอะไรบ้างลูก Facebook
Facebook IG Lazada YouTube My Shop แล้วก็ Line แล้วก็
ครบแล้ว
Shopee
โอเค ก็มีหลายช่องทางนะครับ 7-8 ช่องทางนะครับ ลูกค้า มันเป็นอัลบั้มสินค้าให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ บางทีลูกค้าถนัด Shopee ก็ซื้อ Shopee ถนัด Facebook บางที Facebook เสียก็ซื้อใน Shopee หรือไม่ก็ใน LINE ก็ได้นะครับ <coughs> สินค้านะครับ สินค้าที่ได้จากช็อปนะครับ ลูกค้าเวลาลูกค้าซื้อของนะครับ ได้กล่องรองเท้านะครับ ป้ายบอกชื่อรุ่นบอกขนาดนะครับ เปิดมาจะเป็นกระดาษห่อรองเท้านะครับ ก็จะห่อไว้นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะได้รองเท้านะครับ แล้วก็ป้ายนะครับ ป้ายราคาป้ายนู่นป้ายนี่นะครับ แล้วก็ถุงร้านกับกล่องไปรษณีย์นะครับ ใบรับประกันใบ cer ไม่มีนะครับ ลูกค้าคือบางทีลูกค้าไปฟังที่อื่นมา ไปฟังพวกของปลอมมาอะไรอย่างเงี้ยเขามีนะ เขามีเพื่อว่าให้เขาอยากขายได้ลูกค้ามั่นใจว่าเขามีทุกอย่างอะไรเงี้ย แต่ในช็อปไม่มีนะครับ ประกันนะครับ ลูกค้าได้ของไปมีปัญหาก็มาเปลี่ยนที่ร้านได้อยู่ดีนะครับ เพราะมันเป็นประกันร้านค้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่งเปลี่ยนบริษัท เอาลูกค้าก็ได้คู่ใหม่ไปนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ ใบ cer ไม่มีนะครับ ไม่เคยมีนะครับ มาตัวนี้ตัวใหม่นะลูกค้า ดาวนะครับ มีอะไรบ้างลูก ตัวนี้มีกี่สี
มี สองสี
สีอะไรบ้าง อันนี้คือสีอะไร
มีสีเขียว
สีเขียว สีนี้สีอะไร
สี เลือดหมู
หน้ากล่องมันจะเขียนแดงนะลูกค้า แต่มันเป็นหนังกลับนะครับ มันเลยทำให้เป็นแดงเลือดหมูนะครับ แต่มันไม่ใช่มารูนนะ แต่มันก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นอยู่ในตระกูล KRON นะครับ อยู่ในตระกูล KRON จะมีโลโก้รุ่น นะครับ บอกอยู่ตรงนี้สีทองนะครับ จะเป็น ไม่ใช่ปากนะลูกค้า คือเป็นปั๊มลงไปนะครับ ปั๊มลงไปสีทองนะครับ เชือกรุ่นนี้ตระกูล KRON จะเป็นรุ่นพิเศษนะ ตระกูล KRON จะมีเชือกกี่สีลูก
ตระกูล KRON เชือกมีสองสี เพราะว่ามันจะมีสีเขียวแล้วก็สีขาว
โอเคสีเขียวก็จะได้เชือกสีเขียวเป็นสีเดียวกับอะไรลูก
เรียกว่าหนังกลับ
เป็นสีเดียวกับตัวรองเท้านะครับสีเลือดหมูก็เป็นสีเดียวกับตัวรองเท้านะครับ ตัวนี้ ถ้าหายไปจะหาสีใกล้เคียงกันยากนิดนึงนะครับ
ป๊าป๊าถ้าอันนี้มันโดนแดดแล้วมันจะเป็นอะไร
โดนแดดแล้วมันจะเป็นอะไร
จะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไร
หนังกลับจะซีดๆหน่อยหนึ่งเวลาหนังกลับลูกค้าจะรักษายากนิดนึงนะ เวลาซักอย่าใช้แปรงแข็งใช้แปรงอ่อนๆนะครับตากแดดอย่าถักแดดจะจัดนะตากในร่มนะครับให้ปล่อยมันแห้งมันไปเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงดาว จะเป็น เย็บนะครับเป็นปักนะครับเป็นเย็บเลยเป็นผ้าเป็นเส้นได้นะครับ เป็นเส้นได้ ได้เดี๋ยวให้ลูกเดี๋ยวให้ป้าอันนี้แป๊บหนึ่งลูก
ค่ะ
ตรงส้นนะครับจะเป็นโลโก้ KRON นะครับจะเป็นโลโก้ KRON นะครับ สีเขียวจะเป็นสีเขียวสีเลือดหมูก็จะเป็นสีเลือดหมูนะครับ ตรงนี้จะเป็นนวมเป็นหนังนะครับนวมหนังสีขาวนะครับ ตรงลิ้นเป็นวัสดุอะไรลูก
หนัง
ลิ้นจะเป็นหนังนะครับ แล้วก็ปั๊มลงไปนะครับเป็นโลโก้ KRON นะครับ ใต้ข้างในรองเท้าจะเป็นหนังกลับอีกชั้นหนึ่งนะครับจะนิ่มๆนะครับตัวนี้ผมว่าโอเคเลย
ป๊าป๊าทำไมมันขาด
มันเป็นบล็อกของเขาลูก จะเป็นอย่างนี้นะครับนิ่มๆนะครับ พื้นถอดได้นะครับถอดมาแล้วลูกแก้ว <laughs> พูดทีไม่ใช่ไม่ได้สะบัด ตระกูล KRON นะครับจะมี2โลโก้นะครับข้างขวาจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสกรีนข้างซ้ายจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสกรีนสีทองนะครับ ก็จะเป็นยางนิ่มๆนะครับยางนิ่มๆยางนิ่มๆโอเค
สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ
ตระกูล KRON อีกจุดหนึ่งก็คือตรงปลายเชือกนะครับ ปลายเชือกสีเขียวกับปลายเชือกสีนี้นะ
ฮัลโหล
คือสีขาวไม่มีนะครับมันจะเป็นโลโก้ KRON เล็กๆนะครับ เห็นนะลูกค้าเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ให้นะ ตัวนี้
ฮัลโหล
ไม่ใช่ตัวสั่งครั้งที่แล้วผมได้สีอะไรวะสีน้ำตาลครั้งนี้ได้สองสีนี้นะครับ คือของแท้ลูกค้ามันจะผลิตครั้งเดียวหมดแล้วคือหมดเลยมันไม่เหมือนของปลอมที่ว่ามันจะต้องผลิตตลอดนะครับแต่ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นของปลอมนะคือไม่ใช่ว่าทุกรุ่นจะต้องมีปลอมมีแท้นะครับ บางทีของปลอมมากกว่าลูกแก้วหนูอย่าดันสิลูก ของปลอมมีมากกว่าของแท้นะครับ ตัวนี้จะได้ขอบผ้านะครับ จะได้ขอบผ้านะครับแล้วตัวนี้จะไม่มีเส้นสีดำ นะครับไม่มีเส้นสีดำ ถ้าเป็นพวกอย่างอื่นถ้าเป็นรุ่นธรรมดาอย่างเงี้ยจะเป็นเส้นสีดำนะครับ จะเหมือนกับแวน เหมือนกับแวนพวกตระกูลอะไรวะสกาย36ประมาณนี้นะครับ พูดเลยลูกหนูอยากพูดอะไรพูดเลย
คือมันจะดึงๆนิดนึงนะคะ มันจะดึงๆแต่ถ้าเกิดจะเอาไอ้นี่มาถอดซักก็คือ จะต้องถอดออกมาจากรองเท้าแล้วก็จะเอาแปรงเบาๆแปรงแบบนิ่มๆมาขัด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 ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ตากแดดนะคะให้มันแห้ง
โอเคแล้วไงต่อแล้วก็ใส่เข้าไป
แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ
โอเค
ใส่ข้างเดียว
สีเลือดหมูนะครับสีเลือดหมูก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมบอกก่อนนะครับดาวชุดหลังๆนะครับในตระกูลพวกดาวพวกนี้ดาวรุ่นพิเศษอ่ะคือมันจะใช้ตารางไซส์แจ็คนะครับ ก็คือ
คืออันนี้มันใหญ่กว่าหน้าป๋า
สมมุติว่าเบอร์4ใช่ไหมลูกค้าเบอร์4แจ็คคือ22เซนถ้าเบอร์4 All Star 23เซนนะครับ แต่ตัวนี้ใช้ตารางไซส์แจ็คนะครับ เหมือนกันนะลูกค้ามีเชือกสองชุดนะครับแถมให้นะครับ พื้นจะเป็นตัวนี้นะครับ คือผมบอกไม่ถูกนะว่าเป็นวัสดุอะไรมันนำมาผสมกันนะครับเป็นบล็อกรองเท้านะครับผมพูดไม่ถูกนะ
มันคือหนัง
เหมือนกับว่าคือผมคิดไปเองนะเหมือนกับว่ารีไซเคิลวัสดุออกมาแล้วมาทำนะครับ
มันเหมือนสีก่อน
มีอะไรอีกไหมประเทศนะครับประเทศนะครับ
ประเทศไทยนะคะ
ประเทศไทย ประเทศเวียดนามนะครับลูกค้า ประเทศเวียดนาม
เวียดนาม
ตัวนี้จะเป็นป้ายแบบนี้เนาะไม่ใช่ป้ายแบบ เหมือนรุ่นเก่าๆ
มีหลายอันนะคะ
อันนี้เอาไว้ที่หลังลูก ราคา เท่าไหร่ลูก
2,990 บาท
ถูกต้อง ราคานะครับ 2,990 บาทนะครับ ผมว่า ไม่แพงนะลูกค้าไม่แพงตัวนี้จะ ไม่เชิดเลยนะครับ สนิทเลยนะครับหัว เห็นไหมหัวไม่โผล่ถ้าไม่โผล่เลยนะครับ
เบอร์
ลองดูนะลูกค้าเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆผมก็จะลงไว้ให้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับร้านกรนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ